สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี วันอาทิตย์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มาสวนคือเก่านะครับ บรรยากาศ อ่า มื้อนี้ก็ลมเย็นสบายพี่น้อง แดดลมลมตก มีการตกปลา กำลังลงด่างพี่น้อง เพื่อสิได้เฮ็ด อ่า หาแนวกินข้าวแลงนะพี่น้อง หาข้าวแลงก่อนสิกลับบ้าน หาแนวกินแลงพี่น้องบนป่า บรรยากาศแดดลมลมตกพี่น้อง ลมเย็นสบายสบายมันคล่องบ่ดุน อืม คือสิคล่องวะ ลูกมันคล่องกันติอืมนี่พี่น้องบรรยากาศโล่งโปร่งสะอาดหูสะอาดตาพี่น้องหลังจากที่เอาแมคโครมาจกตองสวน มีการมานั่งตกปงตกปลานะพี่น้อง เพื่อสิหากับข้าวกับน้ำ
ไปดิเขาน้อยๆไหมไปบ้าง
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งปลา
นั่งไหมอีบ่
ให้หลายบ่ประตูใส่ปลา
ตัวน้อยๆ
น้อยก็ได้หลายตัวละใส่ละ
ดิ
โอ้ นี่ป่ะ
ไปเที่ยวคนที่คุ
นี่พี่น้อง ผลงาน ผลงาน อืม นี่
คุคนมาเนี่ยเอามาอันนั้นมันตัวน้อยคน
ต้มบ่เฮียง
ว่าจีทอดต้มจะไปกินอย่างมั้งมันจะไปน้ำน้ำหมด
เนาะอ๋อทอดอัน
เออทอดกรอบ
ทอดสดๆนี่บ่ ใส่น้ำมันได้หลายเนี่ย
หัวมันแหละยังจะทอด
อืม พี่น้อง
นี่กำลังดี
นี่ปลาแบบทอด
เดี๋ยวเอาด่างลงตัวนี้ตัวใหญ่ดอก
กรอบๆกำลังกินเด้อพี่น้องนี่ ดูกน้อยๆนายยำกินได้เบิดเลยนี่ ปลาบ่ได้เลี้ยงเลยพี่น้อง ปลาธรรมชาติ มาก็มาตกปลากิน มื้อนี้ก็ได้เรือมาเล่น เพิ่งได้เขาเพิ่งมาส่งเนาะพี่น้อง สั่งซื้อไว้โดนแล้ว ครับผม บรรยากาศแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ พี่น้อง แม่ครัวกำลังคั่วปลา ทอด น้อยๆนี่ทอดกำลังแซ่บมันบ่มันยำได้
คลุกกับอัน
ยำได้ฮอดกระดูกพู้นเนาะ
เพื่อคันมันข่อยตากแดดแดดนึง
มันบ่แข็ง
เพราะมันหมาดๆนะตากแดดนึงหมาดๆ
แต่ทอดทอดใหม่ๆก็แซ่บเดะ
เพราะมันบ่ค่อยกรอบ
ทอดแบบสดๆ
มันสู่เฮามันบ่ได้อุ้ยมีด มีดคือบ่คม แดดไม่ทอด
ผลผลิตจากหนองสระอยู่ในสวนพี่น้อง ลูกหลานก็มาเวียงเบ็ด พอได้อยู่ได้กินพอได้ซื้อ ปลาบ่ทันตัวใหญ่ คันตัวใหญ่สิได้หลายเดะเนาะ
อืม
เอาจะเทียบลองคันเปิดปลาสามตัวโลนี่บ่แม่นน้อยเดะนี่จักโลนี่ อยู่นี่บ่แม่นสิเกือบยี่สิบตัวพู้นบ่นี่
คันคันตัวใหญ่ปานนี้มันก็ได้ครึ่งคุนั่นแหละ
เออให้มันตัวละเกือบครึ่งโลเนาะพูดถึงเนาะ มันบ่ได้
ได้เป็น
สิเลี้ยงบ่มีอาหารกินพี่น้องมันก็กินตาม
ตามธรรมชาติ
ธรรมชาติกินผักบอกผักบุ้งกิน อ่าไอ้ตะคงตะไคร่น้ำกินไป มันก็เลยเฮ็ดให้ปลาบ่ตัวใหญ่เท่าใดพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งโอ้ยลม
ทำไมสิเย็นดี ห้าโมงหกโมง
ไอ้ทางเก่าเฮาทางออกเก่าเฮามึงตะกี้มันบ่บ่แม่นทางลัด
เออออกทางเพียทางโค้งเพีย
เออ พอออกไปปุ๊บแล้วเจ้าก็เลี้ยวขวาไป
ตรงไปเลย
เลี้ยวขวาไปเลยทางวัดเกาะไปหน่อยเดียว ไอ้สิเขียนฟืนใส่
นี่แหละต้องเอางามาใส่
ติด
โดน
มึงจดไว้ก่อน
โดนเอาอะไรบ้างจดไป
จดจด เอาไปน้ำนี่ไปน้ำทางนี่ โอ้ยยังกูก็บ่ฮู้เด้ล่ะมึงก็ต้องจดไปนะ
จะไปไปหลายแล้ว
มึงไปถ่ายรูปเอา แน่ๆนี่กูว่ากูก็บ่เข้าใจ บ่เคยเห็น
ก็เราบอกอะเขาก็เขียนตามเราบอกกันที่ละ
บอกเจ้าว่าจังไหนแต่ยังมันก็ต้องโทรตลกอยู่แล้วมันก็ตลกลง
เขียนคือเราบอกแม่โดนโดนเขียนดู มาเป็นในฮันบาทนี่เอา คือฟังได้เลย
บ่
เอากินก่อน
บ่บ่
ฮะ
บ่
เอาละ
ไม่นี่แต่นี่กินกันเลียเฟีย
เออกินแมงผู้เดียวเหรอวะ
ไอ้ย่านบ่อิ่มเนาะ
ฮะ
กินยาดองมันนี่ไหม
เอายาดองตัวมันสุขภาพบักฮามึง
ย่านแต่ลูกหลานบ่ได้กินนะกลัว
เข้าเสียม
เอาให้พ่อใหญ่พ่อแล้ว
โอ้ยมันถูกก่อนนะคุณยา
เขาเสื่อมบ่เกี่ยวเลยกินผักหลายๆกินแคลเซียมเยอะ
มึงได้กินอันนี้มันดีแล้ว ดีร้องยาย่างดีคุณเด้อว่ามัน
ๆ
ยากระจอกที่
รุ่นเสียในแม่งโคตรย่างดีท่านเหนียวขนาด
ย่างดีตัวเนาะ
ว่าต้นสนตีเนี่ย
เออกินดอกต้นนี้
รู้ไปซื้อเสียนสวนมาสูเอาใส่บ้านเนี่ยนะเดี๋ยวเปื่อยล่ะ
หัวลายโอ้
มันกินจักอันตัวก็ได้ดอกกันใจ
บ่เอาอะติ
ลงท่าน
ไหนได้ที่หลังจังสบาย
จังนั้นมันกัดสนอง
แต่บ่มีผู้ไปเห็นที่ลงท่านหมูกระทะมันจะก๋วยเตี๋ยว
ไปเบียดมันแพงเนาะบักอันนี้
แพงเด้อ
ไม่กระทางแล้วไว้ท่านหรือไหม
ถึงร้อยที่หนึ่งสิเฮ็ดอยู่
บัดบดซิมผ้ากันสางได้หมูบัด
แล้วมันกินบ่ได้เหรอเจ๊
เนี่ยหมู
เพราะมันกินเพราะปนี้
ทิ้งไว้นี่รถไอ้หม้อก๋วยเตี๋ยว
บ้าที่หนูกัดขาดอยู่ไว้ยัง
ก๋วยเตี๋ยว
นิดนิดงาใส่แน่เอาน้ำปลาไม่ยาเนี่ยยา
เอากำลังจะว่านั่นดิ
ว่าดีจ้ะเนาะ
มึงเดี๋ยวกูอันนี้เทใส่อีกกูก็ไปแบบนี้เลย
เอาเลย เอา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 กินก่อนเอาเอาเอา
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวทานนี่เดียว
เราบ่ทายเลยค่ะแล้วกินเจ้าก็บอกว่าได้
เรื่องนั้นเอาไปจับ
ที่ที่พุ่นเสร็จ
เอาหมูลวกได้อยู่พอเลยนะ
ให้บักรัดบักรัดเอาผักหรือเอาหมูบอกมาเอาผักที่ไรเขาม้วนใส่ให้นี่
หลายแล้วนะ
เอาผักหน่อยๆ
เอานี่มันมากินผักกว่ามือ
หมูน้อย
เอาหมูหน่อยๆเอาน้ำหลายๆหลายก็เหมือนกับไปอย่างใส่แน่
อืมนั่นมันบ่เหมือนได้นี่
คนนี้ตักไปหลายคน
ผมว่าก็อ้อมมาเลย
กินยังกินยังที่บ่เปลืองเลยกินยังที่บ่เปลืองเลย
งานเพิ่นหิวอะไรเนี่ยผู้ชายก็หิวไว้
แต่แม่นอยู่ผู้ชายเดี๋ยวผู้ใดอยากมาตั้งหมออ้อ
แมงนัว
บอกว่าอย่างนี้ตัวมัน
เขาบ่ได้
มันบ่แล้วเขาเนี่ย
มันบ่แล้วตัวก็เรื่องแล้ว
แล้วเรากินนี่ไปก่อน
นี่ปลาสมเอาไปปิ้ง
ไปปิ้ง
เอาเอา
ปิ้งดอกทอดเอา
เอา
หัวหมูหัวมากับเมีย
เออผุน
เต็มตู้แล้วเอาแล้วคือมา
มัน
แม่นอน
นี่ก็ปลาสมที่เราละปลาหมกหมก
หลายอย่างเลยกินนี่ก่อน
รัดหมกหมกหมกตองไหมรัด
ไปจังว่าตอง
ยกมา
พูนตองอยู่พุ่น
เอาสิตีไข่ใส่หน่อยนึงแล้วก็ชูรส
หมกหมกตอง
เอาหมูแทนกระทะ
ปิ้งตองไหมรัด
ปิ้งที่ซื้อนี่แล้ว
เออใส่ชูรส
บอกกับปิ้งใส่ตองอะล่ะมันจังมันจังหอม
ใส่ชูรสเด้อผมใส่ชูรสกินไว้เราเค็ม
งามักหนึ่งงาว่ามันหนึ่งแล้วมันมีน้ำ
ปลาถวยแก้วอีพ่ออีแม่
ปิ้งจำนี่แล้วมัน
อีแม่เหมือนหมู่บ้านแก้ว
ดังไฟหรอบ่นั่นเลยไฟ
เอาอีกติ
ตองเอาไปตัดเอาใส่
ก็นั่นวะ
ตัวตัวเดี๋ยว
เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวเขากินก่อน
ของมักแล้ว
กินรส
ไว้งวดหลัง
นั่นเอาเอานั่นมาเอาแนวขีบมาให้กู แล้วกิน
กระดูกจากตอนเนี่ย
มันเปื่อย
มากดูคนเปื่อยเดี๋ยวกระดูกก็เปล่าอืมหัวต้ม
ฮะ มันก็ต้ม โอ
มันก็ต้ม
้
กินตอนกินเนื้อมันก่อน
ขอให้กินเนื้อจะกินกระดูกไอ้นี่
อย่าหลายหลายว่า
สลัดเยอะๆนะมึง
ว่าอันนี้เอาหาดอันเอาขมขมเพื่ออะไร
มึงเอาขมมึงเอาหยัง
ขมก็ดี
อันน้ำจิ้มมันก็มีแบบนี้ก็ได้
เอามา มึงจะเอานี่บ่เอาขม
หลายอันหลาย
ขมและแซ่บก็ทุกี้รัดมันบ่เข้า
นี่บ่
แต่จะใส่หลายตัวเนี้ยอันนี้ใส่น้ำ
กันน้ำขมอืม
มาเนี่ยข้อละ
น้ำขม
แล้ว
พิธีพิธันหลาย
โอ้มันสุกปันใดเด้อครับ
เอาลูกอ่ะเอาซอนตัดลัดลัด
ป้าดสำเปิดโรงทานไอ้ดีเลย
นี่ล่ะมันกินดีกว่านี่
ตะเกียบเอาซ่อน
โอ้คุณปู่เบิ้ลสอง
เอาน้ำใหม่
โอ้
แล้ว
แม่เอาน้ำใหม่แม่
ยปูมากเนาะเรามัก
เอานี่เด้อเอ้ยเอา
คุณปู่นี่ไงตากล้องยังไม่ได้กิน
น้ำใหม่
แก้มมาแล้วมันสิ
เลย
เอา
หมดก่อน
ตากล้องบ่ห่วงกินยังว่าตากล้องห่วงไทย
จะเอาขมมึงเอาบ่ขม
เอาผมมาแล้ว
เดี๋ยวผมนี่แน่
มันสุก
นี่เด้หมูให้ปู่
มันสุก
นุ่มๆนะปู่
เออนุ่มอยู่หมูเขามักสูตรนี้นุ่ม
โอ้ไข่ลูกแก้มพอดีเลยเลยบอกข้าว
เอา
กล้วยมาไข่ลูก
ไปหาขาย
เอาตะเกียบปอกไว้ของมันเด้อ
ยิ้ว
ไหมไทย
ยิ้ว โอ้ยคนสวยกินนั่น อื้อยังกินให้งามบาน ไข่ครูบอกข้าว
มีไหมเรากินง่ายเก็บบ่จืดแล้วไปกินดอกแล้วมา
โกโก้เอ้ยเบิ่งใหญ่มันเด้อ
เอาอันน่ะอันน้ำเติมมานี่
ยิ้มได้แม่นเหรอ
เออปูให้ไม่
ยิ้มเนี่ย
เมียจอนก็เห็นเด้นี่
น้อยปูเกลือน่ะ มัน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 
ปูลงยูทูบ
หนึ่งไม่ได้แล้วมันเหี่ยวแล้วปูเลย
เด้นี่
ไม่น้อยปู
กดไลค์กดแชร์เด้อกดไปให้แม่จอนได้เห็นนำเด้อ
สวยกินหยังก็สวย
ตื่นสวยนะแม่นบ่ มื้อนี้มาเปิดน้ำเข้าสวนนำครับพี่น้อง มาจาก คลองใหญ่พุ่นล่ะพี่น้อง นี่เขียวๆอยู่พุ่น น้ำเด้อพี่น้องบ่แม่น อิหยังเด้อนะ จอกกอกแหนแดงนะหยังมันมันหลายนะพี่น้อง มันก็เลย บ่เห็นน้ำเลย เปิดน้ำเข้าสวนครับผม เปิดน้ำเข้าสวนเพื่อสิล่องเรือ ในร่องสวนพี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ ไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าสิมีหยังมาให้พี่น้องเบิ่ง คอยติดตามเด้อพี่น้องสวัสดีครับอืมไม่ทัน